สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยอยู่ที่เชียงรายนะคะ บ้านปู่กับย่า นี่เลย ตอนนี้ที่บ้านแม่ปุ๋ยมีอ่องปูนะคะ น้องๆบางคนอาจจะรู้จักแล้ว ถ้าบางคนที่ไม่รู้จักแม่ปุ๋ยก็จะบอกเนาะ เป็น
เอาปู
ปู เป็นเขาเรียกว่าอะไรพ่อบอม เป็นไข่มันหรือเปล่ามันปูมันปู
อ่า มันปู
วิธีการทำนะคะแม่ปุ๋ยก็คร่าวๆเนาะ เมื่อกี้ถามย่าของหนูยิ้มหนูแย้ม เขาจะใส่เอาขูดเอามันปูผสมกับไข่ แล้วก็ใส่เกลือ
อืม
แล้วก็เอาไปตั้ง
อืม
ย่างไฟนะคะ ย่างเตาไฟตรงนี้ ค่ะ
อืม
นี่ผสมกับไข่ ยิ้มแย้มกินชอบมากอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ตรงนี้มันก็เลยเป็นสีแดงๆ
ตรงนี้นะ อันนี้ แล้วเอามาใส่ในกระดองปูอีกทีนึง ส่วนรสชาตินะคะ ก็จะ
มันมีแหลมแหลมคมๆด้วย
เค็มๆมันๆ กลมกล่อม
โอ้กินกันเนอะ
ยิ้มแย้มกินใหญ่เลยนะคะ
ย่า
คนมาป่วยก้า
แม่หญิงยิ้มกินอ่างปู
จิ้มเลยค่ะ จิ้มโชว์หน่อย จิ้มออกมาแล้วโชว์พ่อบอมหน่อยนะ
หลาย
จิ้มแล้วก็โชว์ยื่นให้พี่ก้องดูนะ จะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนข้างใน จิ้มเลยแล้วก็โชว์พี่ก้องด้วย
กินกับยำนอง
ยิ้มโชว์พี่ก้องหน่อยนะ โชว์พี่ก้องอย่างนี้หน่อย
โอ้โห
โชว์พี่ก้องอย่างนี้
ใช่ไหม
คนไทยกินอ๊อกเอาหู
เด็ก
คนอูไทยกินอ๊อกเอาหู
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
มากับแม่ เปิดต้องผสมไข่ถ้าบ่ผสมไข่ไข่เอาในมาล่ำไปป้อยังมีกันมันน้อยเดียวน้อยเดียวหัว
เนาะ ที่ตลาดนะคะ เขาก็จะมาทำขายอย่างนี้ แม่ปุ๋ยเคยซื้อที่ในราคา 20 บาท แต่นี้แถวบ้านเนาะที่เชียงราย 10 บาทเอง ถูกมากเลยนะคะ 10 บาท เนี่ยมันจะมีมันๆตรงนี้ มันๆตรงนี้
หลังบ้าน
โอ้ อ๋อ
แม่ปุ๋ยมันมีท้องของสามตัวเลย
ค่ะ กลิ่นมันก็จะหอมๆของปูนะคะ ของมันปู
อืมไหนโชว์หน่อยนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนไงคะเยอะ มาๆเลย รสชาติเป็นยังไงบอกหน่อยสิ
มัน ผมจะ
อะไรนะ
เค็มเค็ม
อ๋อ เค็มๆแล้วอะไรอีกคะ
มันไข่เลย
อ๋อ เหมือนไข่เลย
อืม
มันไข่ปลาเลย
อ๋อ เหมือนไข่ปลาเลย
มันไข่ปลาเลย
แต่มันชื่อว่าอองปู ชื่อของมันนะ
อืม ให้กี่คะแนนคะ
5 คะแนนให้20 คะแนน5 คะแนน
ให้ 20 คะแนนเลย
20 คะแนน
<coughs>
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ